อันยัง สวัสดีค่ะเพื่อนเป็นกับช่อง matagamemer เย้ ซึ่งในครั้งนี้นะคะอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาล่าท้าผีที่บ้านที่เป็นคล้ายๆปราสาทหลังใหญ่ๆนะ
ค่ะ ทุกคน
มาดูกันว่าด้านในเนี่ยจะมีอะไร
เขาเลย
ไปรับชมกันเลยค่ะ
มีเจ้า
ดู
คนนี้
มีเจ้าของอยู่ มีเจ้าของบ้าน เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นลูกเทนนิสตรงเนี้ยเราหายไปไหนก็ไม่รู้อะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตัวเล็ก
เฮ้ยมีตุ๊กตาด้วย
นั่นไม่ใช่
น่ายิ้ม เหมือนคนที่อยู่ในร้านโทรศัพท์เลยที่เราเล่นกันอะ
แค่หน้าตาม
ว้า ว ว้าว อะไรโอ้โหข้างล่าง
นั่นมัน อะไรเนี่ย
นั่นไง
เราโดนหนาม
อึ๊บ
ข้างล่างมีหนามฝาแฝดเราด้วย
ว้าว มีลำโพงมีบินแล้วก็มีเจ็ตแพ็คด้วย
ฝาแฝดเราด้วย เราโอเค
อันนี้น่าจะเป็นคนสร้าง
ผ่านแล้ว ไปกันเนี่ยคนสร้าง
ไปกัน โอ้ my god
มีตุ๊กตาหมีด้วย
นี่กับดักเต็มเลย
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะไปกันเร็ว เรา โอ้ no มันมาแล้วอะแล้วกายอะไรก็ตัวไปไหม
ไม่กลัวจ้า
ไม่กลัวจ้า ไม่กลัวเลยละเอาที่เราผิดทางลาด้วยมันเดินเร็วอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ
มันมีรูปภาพบันด้วยตรงนี้ ใจเย็น อย่าเพิ่งตามหนูอ้าวไม่ปีนบันไดอ่ะ
โอเคปินไป
โอเค ไปกันต่อ
โอ้อะไรนะ
อะไรเขียวๆข้างล่าง แค่ไม้ออกฟู
โอ้ ฟี
เอาไม่พัง
โหน้ำเขียว
น้ำเขียว ไม่ใช่ มันคือสารกัมมันตภาพรังสีตรงนั้นเห็นเป้า
ใช่แล้วล่ะ
มีถังทิ้งไว้อยู่ เอาด้วยดี กลัว
มันไม่มีเผยออกมาจากน้ำหรอกนะ
รู้แล้วเรากลัวตก
น้ำมาแล้วถึงละ
รอด้วยอึ๊บ
ระวังตกนะ
อึ๊บ อึ๊บ เรามันหมุนก่อน
เรามันตกมาอะไรนี้ตรงนี้
โอ้ยกระตก
ได้อะพุ่งไป
อึ๊บ
เอีย
ไปกัน
ไป ไม่น่า
เฮ้ย มีปุ่มสีแดงขึ้นลิฟต์เปล่า ใช่ใช่
นั่นไง
เขาได้
ฝาแฝดทะลุ
<laughs> แต่นายลอยได้
ไม่เหมือนกันเลย
รอด้วย ว้าว
อ้าว
เพิ่งรู้ว่าบ้านที่ร้างมีลิฟต์ด้วยเหรอเนี่ย
ได้
เท่มาก
บ้านเป็นสีเทาเลย
รอด้วย
โอ้มีไงแมงมุมเต็มเลยโอ้โหกระดูก
ไหนอะ โอ้ my god
ขึ้นมาดู
อะไรเนี่ย
โอ้แม่เจ้า
อุ้ย ตกใจ
โอ้แม่เจ้าทำไมมันเยอะจัง
ตัวใหญ่มึงแล้วมีน้องผีโผล่ออกมา
โอ้โหน่ากลัวจังเลย
เอ้าลูกจริงมาลูกจริงมาไม่อยากมาอีกเอ้าอะไรอ่ะที่โดนอ่ะไม่ได้ว่าจะตกอ๋อต้องเดินเดินเดิน
วิ่งหนี
นี่นี่นี่เนียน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 
เดี๋ยว
เนียนเนียน
แกรีบกระโดด
เนียนเนียนเนียน
เดี๋ยวมันก็มา
เนียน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 
เนี่ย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  โอเค
โอเคผ่านแล้วค่ะไปกันต่อ
ตอนนี้
เพิ่งรู้ว่ามันเดินตาม
คืออะไรอะใหญ่มาก
โอ้ my
แอดิ
ประเด็นเศษ เฮ้ยมันขยับได้ด้วย
ใช่ขยับได้
ลอยขึ้น
มีสปริงด้วยซิลบะ
อึ๊บ
ว้าว
อึ๊บ อันนี้ไม่น่าจะเดินผ่านหัวได้เดี๋ยวตาย โอเคไปกันต่อ
ไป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 
เฮ้ยงู ชุดปั้นงู
ชาดูปัน
โอ้ไม่ อะไรอ่ะ ไปกันต่อไปกันต่อ
ทำไม โอ้กาแฟได้ร่วง ไปในลาวา ทำไมกล่องมันใหญ่
อ้าวเราย้อนกลับทาง
เราตัวเล็กมากตัวเล็กกว่ากล่องอีกกล่องใหญ่มาก
รอด้วยอ่ะ
ตาย
อ่ะ
เป็นเศษก้อนฝุ่นเลย
โอ้ยเกือบ เอ้ยเกือบ
เออตกใจ
อึ๊บ มันสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วมันยากอ่ะ
ใช่
อึ๊บ อึ๊บ ผ่าน ไปดูทำแม่งทำแม่งอ่ะไม่ให้เราปีนบันไดน่าจะมี เจ้าของบ้านออกมาจากประตูแน่เลย ได้มายังเดี๋ยวรอ ไปกัน ระวังนะระวังนะ
มีลูกศร
ปีนมาเลยปีนมาเลย
วู้ ดูน่ากลัวดีนะเนี่ย ไปเปิดประตู
ไปกันไปกัน
โอ้โห
โอ้ไปก้อนของขยับได้
ขยับได้
เราจะผ่านได้ยังไงอือมีน้ำอยู่ข้างล่างเต็มเลย
เหรอ
ใช่
โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย นั่นไง
อึ๊บ
เดี๋ยวเราฝาแฝดตรงนี้ก่อนเฮ้ยนั่นมันรูปภาพผีนี่นะ
เหรอ
ใช่
มีโต๊ะอาหารด้วย
โอ้โหฝาแฝดระวังโดนน้ำอีกรอบนะ
ต้นน้ำลมอีกแล้ว
ที่ของมันรอเยอะจัง
เออเอ้ยอย่าเพิ่งไปสิ
ระวัง
อันสุดท้ายแล้ว
ลอย
ไม่กล้าไปอ่ะ โอเคผ่านแล้วไปกันโอ้นมดูภาพทางออก next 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 เต็มเลยแต่เราว่าไม่ใช่ลูกศรได้ไปทางนั้นอย่าเข้าไปมันไม่ปลอดภัย
เหรอ
ตามมา
ไอ้อะ
เกือบหลงกลมันแล้ว
นั่นไงลูกศรนั่นไง
เข้าไปกล่อง
โอ้ย
เย้ว้า อ้าว
เอาแล้วว่า
ตกน้ำแล้วกลายเป็นสีขาว
เฮ้ยเรากลับมาที่เดิม
โอเค งั้นลองเข้าไปในประตูดูไหมว่ามันจะมีอะไร
โอเค มีผีออกมาจ้าเอ๋
ลองเข้าไปก่อน
ฮัลโหล
You need a key to open มันบอกว่าต้องใช้กุญแจในการไข
อ๋อ
นี่หรือเปล่า มีนี่ด้วยอะนางฟ้าหมุนไปหมุนมา
นั่นไม่ใช่แล้วล่ะนั่นมัน เป็นแบบรูปภาพ
มันต้องใช้กุญแจ
ใช่
เอ๊ะมันอาจจะอยู่หลังรูปภาพอันนี้ก็ได้ สวัสดีครับ
ไม่มีอะไร
งั้นเราลองไปประตูนั้นดู เผื่อมันจะเป็นทางที่ถูก ไม่แน่เปิดมาอาจจะเจอผีก็ได้
ถูกแล้ว ไม่เจอหรอก
อะไรนี่มัน
ต้องกระโดดเป็นสีแดงนะ
อ้าว
อ๋อให้เดินตรงเส้น
ลองเดินสิมันทะลุมันเดินไม่ได้
กาแฟ เราด้วย เราต้องเข้าไปประตูนั้นแล้วก็เอากุญแจมาไขแน่ๆเลย ถูกแล้วแหละ
เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ว่าแต่
โอ้ยว่าแต่เราตก
<laughs>
ว่าแต่เราต้องทำยังไงเหรอ
มันยากอ่ะ เฮ้ย มันเลื่อนได้ไม่บอก
ไม่บอกอ่ะ เลื่อนได้เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหไม่บอกอ่ะ แน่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 ถึงแล้ว
เอ้า
เฮ้ยมันมีอันที่แตกด้วย แตกกระจายแล้วมันเกิดตรงนี้ เก่งมาก
มาด้วยด
ฉลาดที่สุดเลยิ เฮ้ยไปผิดทางไปทางนู้นเฉย เราไปทางนู้น กลับไปที่เดิม ไหนอ่ะ เอ้ย มาแฟนมาแล้ววันนี้ อย่าไปนะ
โอเค อันนี้ให้เล่นเหมือนสควิดเกมเลยอะ
ต้องพา
โอ้ยค้างอ้า
มันไม่เหมือนกันนี่นาต้องไปด้านนู้น นั่นแน่ ได้ไหมเราเพื่อนมาก่อน
งั้นเราลองเลยแล้วกัน เออ
เฮ้ยเฮ้ย เออ รอด โอ้โห เย้เจ๊
อันไหนต่ออ่ะ
เดี๋ยวรอให้
เฮ้ยอันนี้
เพื่อนไป เราตกเหมือนกันเลย แสดงว่ามันไม่เหมือนกันเนี่ย
<laughs> ต้องไปทางนี้ แล้วก็ทางนี้
นี่
แล้วก็ทางนี้ อันสุดท้ายแล้วว่า
ไหนอะ พี่
<laughs>
ไอ้เพื่อนเราไปกัน ทำไมอะกลัวเหรอ ได้ฝาแฝดลงไปก่อน
ไม่เอาไล่ไปก่อนสิ
เย้
อ้าวผ่านเฉย
เอ๋วะครับ เราไปอันคนละทาง
เย้ เรา
แย่มาก มันแย่ที่สุดในโลก
รอเราด้วยดี
มันแย่มาก
อันนี้ไปทางไหนอ่ะอันนี้อ่ะฮะ แล้วก็
อันนี้
ไม่อ่ะ
นี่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 
อึ๊บ
มันแหละแต่ผมตกไปแล้ว
อึ๊บ เออเออผ่านเกือบ
ผมจะเล่นอันไหนดี ควรไปทางไหน
หรือว่ามันให้เราไปตอนสีเขียวแต่ถ้าสีแดงมามัน
มันจะ
เนี่ยนี่ไงนี่ไง
มันจะจ้าเอ๋มาหา เรา
Do not move พอมันเป็นสีแดงปุ๊บ
เราต้องหยุดเหรอ
ต้องเป็นสีเขียวก่อนมันจะไปได้ถ้าเป็นสีแดงอะ
ต้องหยุด
ถ้าสีแดงต้องหยุดเป็นเกม E I O U
โอ้โห ไม่บอกอะ
ยากอ่ะ
ดิฉันไม่รู้จ้ะดิฉันไม่รู้ มันเกม E I O U
รวมทุกสถานการณ์
ไม่เห็นมีกูกูวาเลย
ถ้าเราเดินตอนสีแดงมันก็จะไอ้นี่ไง ก็จะตาย
อืม
ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ นี่จะรู้ได้ไงอ่ะ
เพื่อนไปแล้ว
ยึบ
เออ
ต้องเดาเอา เพราะว่ามันแบบ มันไม่ได้พูดเหมือนกุกวา
มันไม่เหมือนไอเกมอันนั้นอะที่
ไม่เหมือนสควิดเกม
เหมือนกูกูวานั้น โอ้สีเขียวแล้วก็เดินตึ๊บตึ๊บ เพื่อนเหรอ
นิดนึงก็จะถึงละ เฮ้ย มีกับดักให้เราโดนด้วยนะ ห้ามโดนนะพูดไปไม่งั้นเราจะตุยเย่ หยุดก่อนเรากลัว กลัวมันแดง
ตอนนี้ผมเราเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู
เฮ้ยจริงด้วย ผมฝาแฝดเป็นสีได้
ตาย
เย่เฮ้ย
เจ้าตุ๊กตานั่นของ
โดนเผาเหรอ เดี๋ยวเรารอเนี่ยเราไปตรงนี้ก่อน โอเคไปกันต่อ
เกิดจะผ่านได้
ยากมาก
อุ้ยไม้อะไรอ่ะ โอ้
เข้าไปกัน
เด็ก
โอ้โห
น่ากลัว ข้างล่างมีหนาม
อ้าว อะไรอ่ะ
น้องมันสมุนนี่นะ ต้องมาจาก
I need a key ต้องการกุญแจ
ต้องการกุญแจ
กุญแจอยู่ในตู้ปะ
อยู่ในนี้หรือเปล่า เฮ้ยนะไม่ใช่นะมันจะตาย
เฮ้ย เอออ๋อให้เลือกหีบ
ใช
งั้น่นายเลือกฝั่ง ไหนเลือกคนละฝั่ง
โอ้
ต้องไปใหม่อีกอะ
โหเหนื่อยจริงๆเอาฝั่งนี้ไหม
นายเลือกฝั่งนี้แล้วเลือกอีกฝั่งหนึ่ง ลองกด
ฝั่งนี้ก็ตายเหมือนกัน
งั้นลองฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ตายเหมือนกัน
โอ้ยโดนไหมเลยเอาเก็บอยู่ในหีบ <laughs> นั่นแสดงว่าเหลือกล่องสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นกล่องนี้แหละ
มา ใช่ ใช่แล้วล่ะ กองไหนกองไหน
นี่ กล่องนี้
เหรอ
ก็ตายอยู่ดีอ่ะ เฮ้ย อะไรเปิดได้อ่ะ
ต้องมีอะไรสักอย่างทุกคน หรือว่าในตู้เสื้อผ้ามี
แต่มันเปิด เอ้ย มันมีแบบรูๆอ่ะให้เรามอง
มีอะไร
นายอย่าบังดีมองไม่เห็น แต่ผมสีม่วง มันเข้าไม่ได้อะมันแง้มแง้มไว้อ่ะ
ก็จะเข้ายังไง งั้นเราออกไปข้างนอกก่อน ไปดูข้าง
มันอาจจะอยู่ในหีบแล้วนายเลือกผิดหรือเปล่า นี่ไงหีบอันนี้ อันนี้ แค่เราหยิบแล้วก็ได้แล้วเนี่ย
เหรอ
ไขเลย
อันไหนก็ได้เหรอ
เปิดได้แล้ว เอ้า กลับมาที่เดิม กุญแจต้องกลับ
แสดงว่า
กุญแจต้องกลับไปไขเหมือนเดิม
ใช่ตรงนั้นไง ไหนนะ นั่นไงกุญแจได้แล้ว
โอเค ไขเลย
เย้
มาเร็ว
เย้
อย่าตกลงไปข้างล่างนะ
อ้า ตกไปแล้ว
ตกไปไม่ตายหรอกไปไขกุญแจกัน
มาแบบ เนี่ย
ไขได้ไหม
ได้
ใช่ปะ
เนี่ยเปิดแล้ว
แล้วเหรอ วู้ล้ำมาก
มีลิฟต์อีกแล้ว
มันกำลัง
เร็วเร็วเร็ว
กดก็
ว้าว
จริง matagamemer ลืมบอกไปเกมนี้เขาสามารถให้เลือกโหมดได้ด้วยนะคะ
ฟ้า
ก็จะเป็นโหมด hard กับโหมด normal นะคะ ถ้าใครอยากได้ยากๆนี่ก็จะเลือกคำว่า hard นะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบปานกลางหรือว่าปกติก็จะเป็น
ฝาแฝด ฝาแฝดลอย
normal นะ
ฝาแฝดลอยเฉย
อันนี้ของฝาแฝดกับ ของmatagamemer เป็น normal นะ เราไม่เลือกยาก
ใช่แบบ
เพราะมันอาจจะน่ากลัวกว่าที่คิด
ไม่ยากนะ
โอ้โห ลึกมากข้างล่างมองไปดิ
ใช่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วู
จะผ่านได้หรือยังอ่ะมันยาวนานจัง
้ ยัง โอ้
เฮ้ย ข้างหน้ามีโครงกระดูกเต็มเลย เฮ้ยเมื่อกี้มันเราเห็นมันมีอะไรพ่นออกมา ใช่ปะนั่นไงรูกลม
มีดู
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หนู
หนู ทุกคนเพื่อนๆเห็นเปล่านั่นไง
เห็นหนู
แต่ทำไมหนูมันติดบั๊กอะ
หนูมันจะกัดเราหรือเปล่า
เออ
ว่ามันจะอึใส่
ตก
น้ำมันนี้
ไม่ใช่หรอก
เย้
เขาอาจจะทำมา
ทำมา
เป็นแบบส่วนประกอบให้มันดูสมบูรณ์มากขึ้น
โอเค
อันนี้มันน่าจะพ่นน้ำเขียวๆอะไรออกมาหรือเปล่านั่นไง
นั่นไงยังไม่ทันบอกเลย
เอ้ยโอ้ยมีลูกกำบวก
เอียผ่านแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ผ่านแล้วเราเห็นฝาแฝดกระโดดไปกระโดดมาแล้วก็งงว่ามันคืออะไรเอ้าฝาแฝดตายเอ้าหนูกัด
หนู หนูกัดต้องไม่ต้องเล่นมัน
หนูกัด
หนูกัดเราว้ายว้ายจีจ้าอันโนอันนี้อันงาอันชีชาอันชีชา
ทำไมมันกัดแรงจังอ่ะ
ค่ะและอันโนชิชา อันเนนิชองชอดอนเนน
โอเคไปกันต่อหนูกัด
โอ้โห หนูกัดเรา
เฮ้ย อ้าว
เจ้าผีนะทำไม
นั่นไงบ้าน บ้าน
บ้าน บ้าน
โอ้มันหายกลายเป็นตอนมืดทำไมมันเดินไปจัง หรือมันหลอกเรา อาจจะเข้าไปในนี้ก็ได้
เข้าไปทำไม
อ๋อ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานั่นเอง
ที่เราเล่นไปเมื่อกี้ไง
แต่มันขี้โกงอ่ะ มันวาร์ปได้
นั่น
แถมมันเดินไวด้วยโอ้โน
แต่เราเก่ง
เฮ้ยเดี๋ยวไม้กางเขน
นั่นไง
อะไรอ่ะวาร์ปได้
บ้าทำดีนี่
ไปได้ไงอ่ะ
ขอซื้อสปริงได้ไหมจะได้รอด
ไม่ได้
ไปด้วยกัน
เราจะคิดเขาไม่ได้
ทำบั๊กไหม
มันวาร์ปมาอยู่ด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลยอ่ะ
ใช่
ขี้โกงตลอดเลยต้อง
ขี้โกงตลอด
เดี๋ยวแบนผี
เออ
ออกมาจากต้นไม้ได้ไงข้างไหน
โอ้บายค่ะประตู
ไปยังไงอ่ะ
เห็นเลย
ถือว่าให้เราขึ้นต้นสน
ขึ้น
ขึ้นเพราะกระโดดออกจากรั้วไง
ขึ้นยังไงอ่ะ มีคนทำอะไรหนู
ผีใจร้าย
ใจร้ายจังเลย
ตอนเช้าอยู่ดีก็เปลี่ยนตอนกลางคืน อุ้ยทะลุหน้าผีเลย เอ้ามันเอ้า
ฟ้าไปที่รั้ว
มันติด
ติดรั้ว
สวัสดีอ้าววาร์ปได้ มันยังไม่ตุยเย่มันติดรั้วแล้วมันก็วาร์ปมา
โอเค ตอนนี้เราจะทำบั๊กนะ
ทำบั๊กยังไงมันทำไม่ได้นะ เราบอกแล้ว
แล้วดิฉันจะไปทางไหนอ่ะดิฉันอ่ะ
นี่ไง กระโดดออกจากต้นสนตรงนี้มีทางให้ไป
โอ้โห
เราบอกแล้ว นี่ไงนายออกมาเร็ว
ดิฉันต้องไปไม่ได้เลย
เรารอเรากลับบ้านกันเถอะเรากลัวมากตอนนี้ นายต้องคอยดูหน้าดูหลังให้เรียบร้อยเพราะมันจะสามารถลอยได้แบบนี้ <laughs> นั่นแหละเอ้ยเลี้ยว กระโดดกระโดดขึ้นต้นสน ขึ้น นั่น
นั่นแหละ
แหละ
ไปกลับบ้านเรา
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว
ไม่ใช่ ว้าว Escape for me
ผ่านแล้ว
scary thank you very much
เราผ่านแล้ว
แกบอกนะว่าจบแล้วอ่ะ
จบแล้ว
อันนี้อะไร ว้าจบแล้วจริงๆด้วย
ใช่
เฮ้ย เท่อะ เดินแล้วมีควันออกมาแล้วก็ลอยได้
โอ้โห
เฮ้ย อ๋อเขาน่าจะใช้เป็นตัวช่วยของการเจ้าผีตัวนั้นที่มันมีอะไรใหม่ๆตรงหัวแน่เลย
เฮ้ยเราเอาไปแกล้งมันไหม
เอ๊ลองไหมลองไหม
เออเอาไปแกล้ง
แกล้งผี
จะขึ้นมายังไงเอ้ย
ลอยได้ เฮ้ย อยู่ไหนอะ
แต่ผีมันไม่มาว่ะ
มา
ไหนวะ
เราต้องกลับไปตรงบ้านนั้นเปล่า
ไม่มาหรอก
ตอนนี้คนจนมองไม่เห็นทางกันเนี่ย ไม่มาแล้วว่ะ
สงสารมันไปแล้วมั้ง
เย้สำหรับที่เพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไล่กดแชร์
subscribe คลิปนี้ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ matagamemer และฝาแฝดด้วยนะคะสำหรับวันนี้matagamemer และฝาแฝดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบา
เฮ้ยลอยได้บ๊ายบา
ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
ย ควันไฟไหม้ตู
เย
วู้ท้องฟ้าเป็นสีรุ้ง
้ ไหนอ่ะ
นู่น
ว้าว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย